อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ KruMay นะครับ จะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอนะครับ แบบง่ายในโทรศัพท์มือถือด้วยโปรแกรมนะครับ kinemaster นะครับ ทีนี้ใครที่ยังไม่มีโปรแกรมตัวนี้ครับ ก็เข้าไปที่ Play Store ครับ โนเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วจากนั้นก็เข้าไปโหลดที่ Play Store ได้เลยครับ ก็พิมพ์คำว่าอะไรครับ kinemaster นะครับ K นะครับ K I อะไรครับ อ่าเจอแล้วเนี่ยครับ kinemaster นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ นะครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลดนะครับ ตัวโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลด เรากดเปิดได้เลยนะครับ อ่ะพอมาปุ๊บ ใครที่มีโปรแกรมอยู่แล้ว มันจะขึ้นหน้าจอนี้มา แต่ถ้าใครยังไม่มีครับ ไอคอนของโปรแกรมจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ไอคอนของโปรแกรมจะเป็นตัวนี้ ทีนี้เราก็เข้ามาในนี้ครับ สมมุติคุณครูเข้ามาในนี้นะ kinemaster นะครับ อ่าพอเปิดมาครับแอปมันจะเป็นอย่างนี้ครับเอาหมุนให้ดูใหม่นะครับ แอปจะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาจะบอกว่าพอเปิดมาปุ๊บตัวแอปจะเป็นประมาณนี้ ใช้ซูมก่อนนะครับ ซูมแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ชัดๆโนแบบนี้เนาะทีนี้ทำไงครับ ก็เข้าไปตรงคำว่า ในนี้มันจะมีคำมันก็จะมีเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมนะครับ ถ้าใครจะใช้เป็นพรีเมียมก็ได้นะครับ ก็กดกดเป็นพรีเมียมเพื่อซื้อโปรแกรมเพื่อจะได้ใช้คุณสมบัติในโปรแกรม kinemaster ได้ครบนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ซื้อก็ได้ครับ ก็ใช้ได้แต่มันจะมีลายน้ำติดตรงหัวมุมประมาณนี้นะครับ มันจะมีโลโก้หัวมุมตรงนี้ครับ เนี่ยจะเป็นโลโก้เนี่ยครับ ติดตรงวิดีโอนิดนึงครับ ติดตรงวิดีโอนิดนึงนะครับ ถ้าถ้าจะใช้แบบว่าไม่คิดอะไรมากก็ใช้ใช้ตัวทดลองไปก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูครับเวลาสร้างงานใหม่นะครับ ก็กดเข้าไปตรงคำว่าสร้างงานใหม่ปั๊บเช่นถ้าเรามีวิดีโอ เราอัดวิดีโอไว้ในนี้ครับ อัดไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็กดคำว่าสร้างงานใหม่ในนี้ กดปึ๊บเข้าไปนะครับ ในนี้จะเป็นลักษณะของการแสดงผลนะครับ ที่เราใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าจะขึ้น YouTube นะครับ ถ้าขึ้น YouTube เราก็ใช้เป็นอะไรครับ เป็น สิบหกต่อเก้า แต่ถ้าขึ้น แต่ถ้าขึ้น Facebook นะครับ ก็จะเป็น สามต่อสี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้น อ่ะ ของครูใช้นี้นะครับ สิบหกต่อเก้า จากนั้นก็กดตกลงต่อไปนะครับ กดต่อไป จากนั้นครับ ก็เลือก เลือกวิดีโอครับ ก็เลือกวิดีโอนะครับ ก็เลือกวิดีโอเอานะครับ อย่างตอนนี้คุณครูก็เพิ่งทำวิดีโอเมื่อกี้เพิ่งเสร็จนะครับ ก็อยู่ในนี้นะครับทำเลยทำเลยนะครับทำสดเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมีวิดีโออยู่ประมาณสามตัวนะครับ ทีนี้ก็เลือกเอาว่าอันไหนเป็นวิดีโอตัวที่หนึ่งอ่ะครูเลือกก่อนเลือกผิด อ่ะเลือกก่อนนะครับ ทีนี้บอกว่า เอช อาร์ นะครับ ไอ ดี อาร์ ก็คือความละเอียดมันค่อนข้างจะสูงมากนะครับ เราก็ไม่เป็นไรนะครับ กดตกลงไปก่อนนะครับ ทีนี้มันจะมาเป็นไทม์ไลน์แบบนี้นะครับ วิดีโอจะเป็นไทม์ไลน์แบบนี้ อันนี้คือตัวอย่างวิดีโอนะครับ มันเป็นตัวอย่างวิดีโอนะครับ คือวิดีโอที่เราเราลงมาครับ เราเรามีทั้งหมดกี่วิดีโอ ถ้าเราทำแค่วิดีโอเดียวนะครับ มันก็เป็นวิดีโอเดียว เวลาทำให้มันย่อย่อเล็กลงนะครับ ก็ทำแบบนี้ครับ อันนิ้วสองนิ้วครับ บีบเข้าหากันครับ มันเป็นการย่อ ตัว วี โอ มันก็จะย่อลงนะครับ มันก็จะเป็นมองเห็นพื้นที่เล็กลง เห็นไหม ไม่งั้นมันจะขยายเยอะครับ การที่มันขยายเยอะเหมาะสำหรับการตัด ตัด ตัดเป็นช่วงๆของวินาทีในวิดีโอนะครับ คือถ้าถ้าเรามองมุมมองเงี้ยมันกว้าง เราต้องเลื่อนเราต้องเลื่อนเงี้ยมันนานนะครับ เราก็ใช้ สอง นิ้วครับ ดันเข้าหากันเพื่อเป็นการซูมเข้านะครับ ทีนี้เรามาดูก่อน อ่า วี โอ เป็นยังไงครับ เรากดเลือกที่ วี โอ เห็นไหม มันก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเรากดกดเครื่องหมายถูกก่อน คือเรามั่นใจแล้วเอา วี โอ นี้มานะครับ กดเครื่องหมายถูกเพื่อทำอะไรครับ เพื่อทำการดู วี โอ ครับ
สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับ KruMay นะครับ วิชาเทคโนโลยีและวิทยาการคำนวณนะครับ ทีนี้มาดูในแบบฝึกหัดถัดไปนะครับ ว่าเรียนเรื่องอะไรต่อนะครับ ทีนี้เปิดหนังสือตามนะครับ เล่มเล่มนี้เนาะ ยังเป็นเล่มนี้อยู่นะครับ เปิดเล่มนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดู ดูต่อเลยนะครับ อ่าเปิดหนังสือหน้าที่สิบแปดนะครับ
อ่ะอันนี้คือเบื้องต้นนะครับ คือกดกด play กดเล่นตัวอย่างก็จะอยู่ตรง รูปลักษณะรูปไอคอนที่เป็นเครื่องการเล่นนะครับ ทีเนี้ยเวลาเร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 าใช้งานเราก็ดูครับ ถ้าเราต้องการจะตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกนะครับ อันนี้เราเราสอนเครื่องมือเบื้องต้นนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยเนาะกระชับกระชับนะครับ เพราะว่าไม่อยากทำเวลานานนะครับทำแบบเร็วๆรวดเร็ว เช่น ถ้าเราต้องการจะตัดคลิปส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราไม่ใช้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น อ่าเราเราก็ซูมก่อนปุ๊บอะไรมีข้อผิดพลาดครับ เราก็จับมันแหวกออกเห็นไหมพอเราแหวกออกเราก็ใช้นิ้วเลื่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกครับ แล้วแต่สะดวก นี่แบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ อ่ะเช่นครูต้องการตัดตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่เอาตัดทิ้งนะครับ สมมติต้องการตัดทิ้ง ตรงนี้ไม่เอา เราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเสียไม่เสียเรากด play ดูครับ
ลองทำดูก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสอนเพิ่มครับ แต่ตอนนี้ให้เวลาทำหน้านี้แป๊บนึงครับ
อ่ะประมาณนี้นะครับ สมมุติเราต้องการตัดในส่วนของท้ายๆเนี่ยคลิปทิ้งนะครับ เราก็มาคลิกที่ตัวไทม์ไลน์นะครับ จากนั้นก็จะมีกรรไกรครับ ดูครับ อันนี้จะสอนใช้เครื่องมือเบื้องต้นนะครับ อันแรกครับเขาบอกว่าต้องการอะไรครับ ตัดไปทางซ้ายของหัวคลิปก็คือมันจะตัดส่วนนี้ออกไปเลยนะครับ ตัดส่วนนี้ทิ้งนะครับ มันจะตัดส่วนที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยทิ้งทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าตัดทางด้านทางด้านขวาของคลิป มันก็จะตัดตรงนี้ทิ้งครับ เนี่ยตัดบริเวณตรงนี้ทิ้ง นะครับ ตัดบริเวณตรงนี้นะทิ้งออก แต่ถ้าต้องการจะแยกส่วนมันหมายถึงว่ามันจะต้องแบ่งแบ่งพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นสองส่วนแบบนี้ยกตัวอย่างให้ดูครับ แบบนี้นะ ปึ๊บเห็นไหมมันจะโดนแยกคลิปเป็นสองส่วนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าทำผิดอะไรก็กด undo นะครับ undo คือตรงนี้ครับ undo ย้อนกลับมามันจะกลับมาที่เดิมใช่ไหมถ้าเรากดผิดอย่างเงี้ยดูคำสั่งแรกก่อนกดทางซ้ายมือ ทางซ้ายที่อยู่หลังเส้นไทม์ไลน์ทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะโดนลบทั้งหมดนะครับ กดปึ๊บ เห็นไหมอุ้ยบางคนตกใจเฮ้ยหายไปไหนหมดวะนี่กดกลับมาครับ กดกลับมามันก็กลับมาที่เดิมแต่ลักษณะของเส้นไทม์ไลน์เราก็ต้องไปไล่จุดเดิมเหมือนเดิมนะครับถ้าถ้าขี้เกียจหาก็ เพิ่มย่อให้มันเล็กๆลงครับแล้วก็ลูดไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้ ตรงนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะครับตรงนี้น่าจะเข้าใจเนาะแล้วก็ตรงนี้ในการแยกและแทรกเฟรมภาพนิ่งนะครับก็ลองเล่นดูนะครับทีนี้พอเราได้ได้มาปั๊บเราต้องการต่อวิดีโอ ช็อตที่สอง ทำไงครับ สอนแบบรวดเร็วนะครับเอาเฉพาะแบบใช้งานจริงนะครับ อ่ะไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือนักเรียนนะครับทำ วี โอ แบบสั้นๆนะครับอ่ะทีนี้ดูครับก็กดคำว่าอะไรครับ media ครับ กด media เลยครับแล้วก็ไปเลือกวิดีโอของเราครับเราอยากจะแทรกวิดีโออะไรเราขึ้นมาอ่ะสมมุติเมื่อกี้เราทำวิดีโอที่สองไว้นะครับ ก็แทรกขึ้นมาครับ วี โอ มันก็จะแทรกลงมาทีนี้เราก็อ่านว่ามันมีข้อผิดพลาดบางอย่างใน วี โอ นะครับเรื่องของความละเอียดอาจจะโดนลดลงนะครับเพราะว่า มันใช้การแสดงผลสูงนะครับเราก็ให้โปรแกรมมันออโต้ไป ตามนี้นะครับคลิปที่สองก็จะโผล่มาแล้วครับถ้าอยากรู้ว่า บีบลงมาแต่บีบลงมาได้สุดแล้วครับเนี่ยมันจะมีรอยต่อระหว่าง วี โอ ที่หนึ่งเห็นไหมเห็นไหม มันจะมีรอยต่อใช่ไหมครับระหว่างวิดีโอที่หนึ่งกับวิดีโอที่สองนะครับเห็นไหมเวลาเราคลิกมันก็จะแบ่งกันชัดเจนนะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้สอนแบบสดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาคลิปนี้ครับอัพขึ้นเลยนะครับจะสอนกระบวนการให้นะครับทีเนี้ย ต่อมานะครับทีนี้ต่อมาก็คือพอเราเราเราโอเคแล้วเรา เราฟังแล้วตรงไหนเราไม่มีเราไม่มีการตัดคลิปนะครับเราไม่มีการตัดคลิป เราก็นี่ไปเลยครับ ต่อเลยครับ วี โอ ที่สามครับ นะครับ นะเราก็มาสมมุติเนี่ยคนคุณครูเนี่ยมีทั้งหมดสาม วี โอ ใช่ไหม ก็ไล่ดูครับไล่ดูครับถ้ามันเยอะเกินไปก็บีบีบมันลงครับบีบมันลงเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมแต่มันบีบสุดแล้วครับอันนี้คือสุดแล้วทีนี้เราก็มาดูรอยต่อระหว่างคลิป นะครับรอยต่อระหว่างคลิปเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นคลิปที่หนึ่งไหม วี โอ อันนี้ที่ วี โอ ที่สองนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็อันนี้เป็นวิดีโอที่ที่สามเพราะฉะนั้นรอยรอยต่อเราก็มาดูรอยต่อมันเนียนไหมนะครับ เราก็มาเช็คนิดนึงนะครับ
มีไหมมีไหม
โดยการเล่นนะครับ โดยการเล่นแต่ถ้ามันช้าเกินไปใจร้อนก็ลองเลื่อนๆเร็วๆดูครับ
อ่านะครับหลังจากที่คุณครูปล่อยให้หนู ลองลากเส้นนะครับคือไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบครูก็ได้นะครับหนูจะผ่านจุดไหนก็ได้นะครับแล้วหนูก็ เดี๋ยวแคปหน้า
นะลองดูครับ
เดี๋ยวแคปหน้าจอ
เนี่ย ถ้ามันเล่นช้าก็แหวกครับจะได้รู้ว่ารอยรอยต่อระหว่างคลิปมันอยู่ตรงจุดไหนนะครับ เนี่ยระหว่างเล่นเห็นไหมเส้นไทม์ไลน์มันจะอยู่กับที่ครับวีโอมันจะค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะครับ
คุณครูจะปล่อยให้ ให้หนูลองลองฝึกทำหน้านี้สักพักนะครับ ลองดูนะครับ
เนี่ยเห็นไหมครับ
อ่าครับ หลังจากที่คุณครูปล่อยให้หนู ลองลากเส้นนะครับคือไม่จำเป็น
เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นรอยต่อระหว่างคลิปอย่างเงี้ยครับรอยต่อระหว่างคลิปตรงนี้ครับถ้าสมมุติว่าคุณครูต้องการเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับหรือคุณครูต้องการหรือว่านักเรียนนะครับต้องการที่จะเพิ่มตัวอักษรลงไปนะครับก็ ตรงนี้นะข้อสอนเบื้องต้นนะครับต้องการจะเพิ่มใช่ไหมครับก็คลิกที่ ดูก่อนนะคลิกตรงนี้ครับคลิกเริ่มที่คลิปครับถ้าต้องการทำอะไรครับต้องการให้เอฟเฟกต์ตรงนี้มันมันมีการเชื่อมต่อที่เนียนใช่ไหมครับเราก็ต้องมาใส่เอฟเฟกต์ในลักษณะของมีการเชื่อมต่อตรงนี้ครับ รูปดาวครับ มันจะทำให้สไลด์เรา smooth ขึ้นครับ เห็นไหมครับ ดูนะ อืมยกตัวอย่างครับ เราก็เลื่อนมา ลองเล่นดูครับ
ลองดู นะครับคุณครูจะปล่อยให้ให้หนูลองลองฝึกทำหน้านี้สักพักนะครับ ลองดูนะครับ อ่าครับ หลังจากที่คุณครูปล่อยให้หนู ลองลากเส้นนะครับ
อ่ะอันนี้คือเอฟเฟกต์มันจะนานเกินไปแล้วถ้าเราไม่ชอบเราก็เอาออกครับไม่เราไม่ชอบ
คือไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบครูก็ได้นะครับหนูจะ
เราไม่โอเคเราก็ออกเราก็มาดูมาไล่มาไล่เอฟเฟกต์ใหม่นะครับ มาไล่เอฟเฟกต์ใหม่ นะครับ ถ้า วี โอ มันช้าเกินไปครับสมมุติมันมันมันช้าเกินไปก็ ให้มัน speed ก็ได้นะครับเช่น ผู้ช้าเกินนะครับเราก็ speed ให้มันเร็วขึ้นนะครับ ก็สักสอง สองอ่ะนะครับคูณคูณ สอง เอ็กซ์ ไปนะครับ อย่างเงี้ย วี โอ มันก็จะไว เนี่ยมันไวจนฟังไม่รู้เรื่องครับมันมันไวจนฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องปรับไปเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ
หนู ลองลากเส้นนะครับ
อ่ะอันนี้ครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นถ้าต้องการจะใส่แบบข้อความหรือตัวหนังสือแทรกนะครับเดี๋ยวดูใส่ระหว่างสไลด์ก่อนเนาะ ใส่เอฟเฟกต์ก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ไม่ค่อยเนียน อ่ะเราก็ดูครับเราเลือกเอาครับคือถ้าถ้าถ้าเราซื้อแบบในกรณีที่มันเป็นมันเป็นพรีเมียมอะครับของเล่นมันจะเยอะกว่านี้ครับอันนี้มันไม่ใช่พรีเมียมครับมัน เป็นแสดงตัวอย่างให้ดูเฉยๆครับเนาะ อ่ะดูที่มันเป็นยังไง ลองดูสินะครับ อ่ะสมมติ
ลองฝึกทำหน้านี้สักพักนะครับ
ประมาณนี้นะครับ
ลองดูนะครับ
อ่ะเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ
อ่าครับ หลังจากที่คุณครูปล่อยให้หนู
อ่ะลองดูนะครับก็เอฟเฟกต์มันไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับทีนี้ถ้าอันนี้อันนี้คือเราแทรกวิดีโอเรียบร้อยเนอะเราเรามีการตัดเรามีการอะไรเรียบร้อยทีนี้จะสอนวิธีการทำ intro ครับ ทำ intro นะ ทำ intro ก็หมายถึงว่าเราทำตรงหัววิดีโอครับทำหัววิดีโอเนาะ เลื่อนก่อนนะครับ เลื่อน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 ก่อนนะครับ เราก็เลื่อนมาเลยครับ จับมันเลื่อนมาปึ๊บอ่ะหัววิดีโอครับ หัววิดีโอทำไงครับ หัววิดีโอเราก็ต้องทำ media ครับ คือเราต้องเราต้องแทรก media เข้าไปใน media ในที่นี้ถ้าเราทำเป็นเพจวิดีโอครับครูทำง่ายๆนะครับ เข้าไปที่รูปภาพครับ แล้วหารูปภาพพื้นหลังมาหนึ่งรูปอะไรก็ได้ครับ เช่น เราต้องการทำเป็น intro บอกว่าอันนี้สอนอะไรเราก็เลือกมาหนึ่งรูปครับ สมมติเลือกมาหนึ่งรูปนะครับ เลือกมาหนึ่งรูป จากนั้นถ้าระยะเวลาในการทำ intro ครับ มันจะต้องมีสักประมาณห้าวินะครับ อย่างนี้มันไวเกินไปครับ เวลาสไลด์วิ่งปุ๊บมันไม่รู้คืออะไรนะครับ อยู่ดีๆมันมาขึ้นสไลด์อย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับนักเรียน
มันก็จะแข็งเกินไปนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ เลือกที่ตัววิดีโอเนาะ อ่ะ เราแหวกเลยครับ แหวกออกครับวืบ แหวกออกหมายถึงว่ามันทำการขยายการทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เวลาที่มันแสดงผลมาเท่าเดิมเห็นไหมคลิปนี้มันมีแค่หนึ่งวิกว่าๆเราก็สามารถเลื่อนได้ เราต้องการให้มันแสดงผลกี่วิเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นเวลาไหม เราต้องการให้มันแสดงผลหน้านี้กี่วิเห็นไหมครับ ถ้าเราเอาห้าวิเราก็เลือกไปที่ห้าวิเราก็ปล่อยนะครับ ทีนี้เราก็แทรกได้เลยครับ ในนี้เราทำอะไรบ้าง เช่น ในนี้เราต้องการแทรกเกี่ยวกับตัวอักษรนะครับ เช่น เราต้องการพิมพ์ใช่ไหมเราก็กดอักษรไปเลยครับ อ่ะ เราพิมพ์ว่าอะไรวิทยาการคำนวณใช่ไหมครับ วิทยาการคำนวณ วิทยาการคำนวณนะครับ วิทยาการคำนวณป ห้าครับ เป็นวิทยาการคำนวณดีกว่า แบบนี้นะครับ เราต้องมาปรับปรับคำเพิ่มนะครับ ถ้าต้องการขยายก็จับมันดึงออกนะครับ แบบนี้ ถ้าต้องการใส่ใส่พื้นหลังนะครับ ใส่พื้นหลังนี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์หมดเลย ต้องการแก้ข้อความต้องการปรับแบบอักษรนะครับ ปรับแบบอักษรได้เลยนะครับ ต้องการแบบไหนนะครับ อืม ใช้แบบนี้พอไอติมใช้ใช้ไอติมแบบนี้ดีกว่า ฟอนต์ไอติม ฟอนต์มันก็จะออกเด็กๆหน่อยนะครับ แบบนี้ครับ ทีเนี้ยมันต้องต้องมีพื้นหลังใช่ไหม แบบนี้มันจะดูมันกลืนกับ background เกินไปก็ใส่พื้นหลังให้มันนะครับ อันนี้ครูใส่พื้นหลังให้มันหน่อยนึงนะครับ ใส่แบบไหนดี อ่า แล้วแต่เราครับ ครูเลือกเป็นสีขาวแล้วกันเนาะ สีขาวก็กลืนเกินไปนะครับ อ่า ใส่เป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ เออ ลอยๆนิดนึงนะครับ แบบประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้มันเต็มไปเลยครับ เต็มพื้นที่ไปเลยครับ หรืออาจจะเว้นว่างไว้หน่อยก็ได้ครับ เต็มพื้นที่หมายถึงว่าเนี่ย บางคนใช้เป็นค่าเส้นยาวเงี้ยครับ เห็นไหมครับ อ่า บางคนแบบนี้ อ่า ผมทำแบบนี้พอนะครับ แบบนี้พอ แล้วเดี๋ยวจะทำพื้นหลังอีกสักอันนึง ประมาณนี้นะครับ เราก็อาจจะมีแทรกลงไปอีกอันนึง เป็นผู้สอนนะครับ โดย โดยครูเมย์นะครับ ครูกันกนิษฐ์เนาะ กันกนิษฐ์นะครับ แล้ววงเล็บไปเลยนะครับ ครูเมย์ครับ อืม แบบนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ คุณครูก็ทำเต็มพื้นที่เหมือนเดิม ครับ ปรับสีแดงไปครับ ทำ ทำให้เป็น transparency นะครับ transparency คืออะไรครับ ทำให้มันโปร่งแสงครับ ถ้ามันไม่โปร่งแสงมันจะทึบๆอย่างนี้ เดี๋ยวดูนะ ถ้ามันทึบๆมันจะดูแข็งๆครับ แบบนี้ อันนี้มันมีโปร่งแสงไง มันทำโปร่งแสงเอาไว้ เห็นไหม ตรงนี้ทำโปร่งแสงไว้นะครับ ถ้ามัน ถ้ามันไม่โปร่ง มันจะแข็งๆครับ มันจะดูแบบ อืม ไม่โอเคอะ แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบนะ คือเดี๋ยวปรับให้มันบางๆหน่อย คือให้มันดู smooth ตานิดนึงครับ ไม่ต้องให้โปร่งมาก ครูปรับสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือการทำโปร่งแสงนะครับ แล้วก็กด ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ดูว่าข้อความจะเน้นยังไงครับ นะครับ ทีนี้ก็ เลื่อนได้เลยนะครับ จะไว้ข้างบนหรือยังไงได้หมดนะครับ อืม นะครับ ประมาณนี้นะครับ อืม ผมวันนี้ไปลงมานิดนึงดีกว่า นี่เขาเรียกว่า intro video ครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ใส่อีกตัวหนึ่งเป็นเลขห้าใส่ลงไป นะครับ ตัวบึ้มๆเลยนะครับ บึ้มๆเลยเนี่ย บึ้มๆ ก็ทำไงให้มันชัดเจนก็อาจจะต้อง เปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือนิดนึงนะครับ เปลี่ยนสีตัวหนังสือหน่อย นะครับ อาจจะเป็นตัวสี เอาตัวสีขาวดีกว่า เออ เออ ตัวสีแดงก็ได้นะครับ ขอบตัวหนังสือจะใช้ในลักษณะแนวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบตัวหนังสือก็ดูเอาว่าจะใช้สีอะไร นะครับ แบบนี้ ใช้สีขาวนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือทำ intro แบบง่ายนะครับ จะใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มก็ใส่ได้นะครับ เช่นต้องการใส่สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์แบบประมาณแบบว่าเนี่ยเห็นไหมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งใครจะใส่อย่างเงี้ยเห็นไหม อันนี้สติกเกอร์ครับ แม่ถ้าไม่เอาก็ กดนี่ออกไปได้เลยนะครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ตรงถังขยะนะครับ แล้วก็ติ๊กไปเลยครับ ตรงถังขยะ มันก็จะหายไปนะครับ เราก็อาจจะใส่เอฟเฟกต์มันนิดนึงนะครับ เอฟเฟกต์ ก็ดูนะ เอาอะไรครูเอาอะไรดีนะ เอาอะไรยิบระยับหน่อยนึงแล้วกันเนาะ หรืออาจจะเอาเป็นโหลดโหลดอะไรก็ได้นะ มันจะได้ดูแบบ เข้าเข้ากับลักษณะวิธีการคำนวณนิดนึงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ แต่บางทีมันใหญ่เกินไปแล้วก็ใส่เล็กๆลงนะครับ เดี๋ยวบางคนอาจจะใส่ใหญ่ๆเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วลองดูครับ ลองดูครับ มันมันจะเป็นไงปึ๊บ อืมมันก็ไม่โอเคเนาะบางทีเรามองแล้วมันไม่โอเค เราก็ปรับเล็กๆลง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองดู นะครับ ลองลองวางดูนะครับ ลองหาที่วางดู ลองเล่นดูนะ อันนี้เป็นคลิปนะครับ สอนนะครับ อ่ะทีนี้พอเราพอเราได้เรียบร้อยนะครับ สมมุติเราได้ intro video เรียบร้อยปึ๊บ เวลามันมันวางมันก็ไม่โอเคนะมาหาที่วางใหม่ก่อน นะครับ ไม่โอเคเราก็ลบทิ้งไปก่อน หาตัวใหม่ นี่ครับ มันมีเยอะครับ มันมีเยอะ มันมีให้เล่นเยอะ ลองดูครับ อ๋อ นี่ตัวเดิม ช่างมัน ลองดู นะครับ ลองเล่นดูก่อนนะครับ อืม ลองหาวิธีวางแล้วครับ ลองดูวิธีวางจะวางยังไงนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ อาจจะเป็นอย่างนี้นะ วางไว้ข้างหน้านะครับ วางข้างหน้าคลิปแป๊บหนึ่ง ใช้เขาเรียกว่าลักษณะการทำเอฟเฟกต์แบบนี้ อ่ะ โอเค แบบนี้ก่อนนะครับ ให้มันแสดงผลแค่แป๊บเดียว ประมาณนี้ ดูนะ เช่น ดูประมาณนี้ครับ ดึงตัวหนังสือมานิดนึงครับ ให้ คือเราต้องการให้ ให้เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับ ขึ้นก่อนเนาะ อืม อ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็โผล่มาตัวหนังสือ ประมาณนี้นะครับ สมมุติเราทำแบบนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าคุณครูอยากทำให้มันสวยๆ คุณครูต้องใช้เวลาอยู่กับมันแป๊บนึงนะครับ คุณครูต้องใช้เวลาอยู่กับมันแป๊บนึง คือตัวหนังสือมันแข็ง มันค่อนข้างจะแข็งๆโดดๆนะครับ เพราะฉะนั้นให้ ให้เราใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ อ่า ลองดูเห็นไหม ใส่เอฟเฟกต์ไปเลยครับ ตรงนี้นะ เอฟเฟกต์จะอยู่ตรงนี้ครับ คลิกไปที่ตัวหนังสือครับ เอฟเฟกต์จะอยู่คำสั่งนี้ครับ แล้วก็ป๊อป ป๊อปก็คือแบบนี้ ลองเล่นดูนะครับ ต้องการมันขึ้นช้าขึ้นเร็วครับ ลองดู อืม ถ้าเวลาเยอะๆมันก็จะช้าหน่อยครับ โอเค ทีนี้ ห้า ห้า เอา ห้า ห้า โผล่มาทีหลังเลยนะครับ ห้านี้ให้ ให้มันจางหายขึ้นมาแวบแบบนี้ โอเค นะครับ ทีนี้มาใส่เพลงครับ มาใส่เพลงเราก็เลือกเพลงนะครับ แล้วก็เลือกเพลง เลือกเพลงนะครับ อ่า สมมติเอาเพลงนี้ก็ได้ครับ เอาเพลงนี้ไปเลยเนาะ เราก็ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ พอเลือกเพลงเสร็จตรงนี้ครับ แถบตรงนี้ครับ มันจะเป็นแถบ control เรื่องของ sound ครับ sound ขึ้นลงของเพลง ถ้าเราต้องการให้เพลงมันค่อนข้างจะเบาลงแล้วนะครับ เช่นมัน มันหนัก มันดังมาก เราก็ต้องการเบาลงในส่วนนี้ เพราะเราต้องการเข้าเนื้อหา เราก็จับมันลดลงนะครับ จับมันลดลง แล้วก็เราก็ไล่มาว่าเราจะให้เพลงมัน เบาสุดตรงจุดใดนะครับ เบาสุดตรงจุดนี้ปึ๊บ เพลงมันจะเริ่มลดลงทีนี้มันก็จะเป็นเสียงเราพูดแทนนะครับ แต่ทีเนี้ยคือ sound ในเนี้ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆครับ จริงๆเราใช้ตัดซาวก็ได้นะครับ เราใช้ตัดซาวก็ได้ ตัดให้มันสั้นลง แต่ถ้าเราไม่ตัดปุ๊บเราใช้ปิดซาวอย่างนี้ก็ได้ครับ ปิดซาวไปเลยก็ได้นะครับ ปิดซาวไปเลยครับเนี่ยปิดไปเลยครับ ไม่งั้นน่ะมันจะเป็น curve มันจะเป็น curve เฉียงๆขึ้นมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราเราเราเล่นก็จะประมาณนี้ครับ ดูนะ เรากดเล่นได้เลยครับ
สวัสดีครับนักเรียนนะครับก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับ
โอ้
KruMay นะครับ วิชาเทคโนโลยีและวิทยาการคำนวณนะครับ ทีนี้มาดูในแบบฝึกหัดถัดไปนะครับว่า
อย่างเงี้ยครับมันจะปิด sound ไม่สนิทใช่ไหม
เรียนเรื่องอะไร
เราถ้าเราปิด sound ไม่สนิทเราก็ไปเช็คได้เลยครับ ว่า sound สุดท้ายเนี่ยเราสั่งให้มันเตี้ยขนาดไหนนะครับ เห็นไหมเราไปดูครับไปไล่ดูครับเนี่ยไหมมันจะมี curve ของ sound อยู่เห็นไหมแสดงว่า sound มันปิดไม่สนิทใช่ไหม ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเห็นไหมครับ เราก็จับมันโหลดโหลดลงไปนะครับปึ๊บจบนะครับ ทีเนี้ยเวลาเราเราเช็ค sound
สวัสดีครับนักเรียนนะครับก็มาเจอกันอีกแล้ว
เห็นไหมครับประมาณนี้ครับแต่ทีนี้เราก็มาเพิ่มเครื่องหมายบวกครับ เพิ่มอะไรครับ เพิ่มเอฟเฟกต์รอยต่อครับ ระหว่างสไลด์ครับ ให้มันเนียนขึ้นนะครับ ทีต้องใช้ต้องใช้นิ้วนะครับ บางทีใช้ไอ้นี่ไม่ได้ นะหมุนนะครับ เอาดูดิ มันจะเป็นยังไงครับวึบโอเคนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกต์ประมาณนี้ มันจะทำให้ตัวงานมันดูดีขึ้นอีกนิดนึงครับ
สวัสดีครับนักเรียนนะครับก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับครูเมย์นะครับ
อ่าประมาณนี้นะครับ
วิชาเทคโนโลยี
อันนี้คือสอนแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ไปใส่ intro ด้านหลังหน่อยครับ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแล้วแต่แล้วแต่คุณครู คืออันนี้คือพยายามรีบสอนแล้วนะ แต่แบบสไลด์มันยาวครับ สไลด์มันยาวนะครับ คืออันนี้สอนแค่เครื่องมือเบื้องต้นนะครับสำหรับคุณครูที่ต้องการที่ต้องการจะทำ ทำสไลด์เราก็ตัดต่อคลิปแบบว่าใช้โทรศัพท์มือถือโดยใช้ KineMaster ครับ นะครับ ลองดูนะครับ อย่างสมมุติเนี่ยจะจบเนี้ย
สามขีดที่อยู่ตรงหัวมุมทางด้านขวามือบนนะครับแล้วมันจะมีคำว่าให้สร้างอัลบั้มนะครับแล้วหนูก็กดสร้างอัลบั้มหนูเอารูปถ่ายที่คุณครูสั่งการบ้านไว้ครับใส่ถ่ายไปปุ๊บแล้วก็ ตั้งชื่ออัลบั้มเป็นชื่อนามสกุลเลขที่ห้องของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณ KruMay ก็จบนะครับการสอน
อ่าสมมุติว่าตรงนี้ครับจะใส่ intro จะใส่ intro ท้ายคลิปก็ได้นะครับ หรือหรือถ้าไม่ถ้าไม่ใส่ intro นะครับ ถ้าไม่ใส่ intro ท้ายคลิปนะครับ intro ท้ายคลิปก็คือจะเหมือนกับลักษณะที่ด้านหน้าครับ intro intro นำเข้าคลิป ถ้าไม่ใส่ก็ได้ ถ้าสมมุติว่ากรณีเราทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ เพื่อทำเอาคลิปออกไปใช้นะครับ แล้วก็ดูลักษณะของของ frame rate นะครับ ก็คือเอาเอาตามมาตรฐานของของเครื่องแล้วกันเนาะเอาตามมาตรฐานของเครื่องแล้วก็ดูลักษณะของการที่เวลามัน save งานนะครับ ถ้ามันสูงมากมันก็จะกินพื้นที่เยอะเห็นไหม เห็นปะสี่จิกอะครับ เราก็เอาแค่กลางๆพอครับ นะครับ เอาแค่กลางๆพอ แล้วจากนั้นเราก็ทำการบันทึกนะครับ กด เราทำการกดบันทึกไปได้เลยนะครับ อันนี้คือ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือทำเรียบร้อยนะครับ แล้วเราเอาคลิปตัวนี้ครับที่เราได้ครับขึ้นไปบน YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เดี๋ยวไว้เจอกันกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ว่าจะทำเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ